สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็พี่วารีนะคะ น่าจะหลายวันแล้วนะคะ พี่วารีอุดหนุนนะคะ เสื้อร้านแม่คำใสนะคะให้นะคะ ค่ะก็อุดหนุนมาให้เนาะทั้งหมดก็น่าจะ4รอบแล้วพอดีนะคะ คุณแม่คำใสเช็คผิดนะคะ คิดว่าสาวปานได้7รอบนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเสื้อไปคืนนะคะ คืนให้กับแม่คำใสนะคะค่ะ คิดว่าได้6รอบนะคะคิดว่าได้6รอบนะคะ พอดีเช็คผิดนะคะ แม่คำใสน่าจะเช็คผิด ก็เลยจะไปคืน2ตัวนะคะ แต่จะเอาผ้าถุงไปคืนนะคะ ผ้าถุงที่ราคาแพงเท่ากับตัวหนึ่งนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ แม่วารีขอบคุณที่เมตตานะคะ รอบที่แล้วก็เอาไปแล้ว2ตัวนะคะ รอบนี้ก็มาเอาอีก2ตัวนะคะ ก็ทั้งหมด4ตัวแล้วนะคะ ที่พี่วารีให้มานะคะ ต้องขอขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แม่ วารีหรือพี่วารีนะคะ น่าจะเป็นพี่วารีนะคะ เพราะยังสาวอยู่นะคะค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ สินค้านะคะ ของบริษัทมนโอม ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้านะคะ ของสวที่นานะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนขนมนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ไปให้พวกเรานะคะ ต้องขอขอบคุณจากใจนะคะ ขอขอบคุณมากมายเลยค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคืนแม่คำใสนะคะ ค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปให้เพื่อนนะคะ เอาคุณยายเช็คผิด คุณแม่คำใสเช็คผิดนะคะ เอาไว้ก่อนค่ะเก็บไว้
จ้าเดี๋ยวเที่ยวหน้าเนาะเช็คผิดเพราะว่ารอบนั้นน่ะ
ค่ะใช่เดี๋ยวเที่ยวหน้า <laughs>
สาปานไม่ได้นะอยู่สองรอบรอบ
จ้า
รอบที่สอง ก็ เหมือนจะว่า พี่ละวันบ่นนะคะ <laughs> บ่นก็เลยบอกว่าเอาให้หลานก็ได้
หล หลงหลงผิด มาพี่ล้อมให้เออพี่ล้อมให้หนู
แล้วก็ เออแล้วก็ต่อมา
จ้า ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่วาลีนะคะ ขอบคุณขอให้ร้านแม่คำใสนะคะ จงเจริญนะคะ ค้าขายดีนะคะ
อ่า
ค่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวมาเอาอีก
อันนี้นะของป้านะคะ
จ้า
แต่ว่าถ้าคนไหนได้สองตัวจะได้แลกเอาของป้าอันหนึ่ง
สวย ผ้าถุง ของป้าวะ
ป้าคำใสก็มีสองผืน
จ้า นะคะ บ้านไทยบ้านแต่งตัวลำ ค่ะ เรามาแต่ซื้อของ
กี่โมงแล้วนั่นน่ะ
แต่งตัวเลย แต่งตัวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแต่ว่า3 โมงเราค่อยจะเปิดจะได้ทรัพย์สินเงินทอง
แปดยังกำลังจะ8 โมงแล้ว
8 โมงยังไม่ถึงสาม
ยัง มาเดี๋ยวป้าไทยบ้านแต่งตัวก็มาเลย ค่ะ
ใครอยากมากินก่อนเด้
ก็มีงานลำนะคะ จาก FC
อนี่เด้อต้มไส้หมู
แม่ออฟนะคะ ค่ะ
วันศุกร์สักวันหนึ่ง
ก็ นี่วันนี้มีงานรำนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะไปย้ายของนะคะ ช่วยพี่สาวนะคะ พี่สาวนะคะ ค่ะ หรือพี่ล้อมนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนก็ย้ายออกไปเนาะในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไปดูแลพื้นที่นะคะ ปลูกผักปลูกกล้วยปลูกอะไรเนาะไว้กินนะคะ แล้วค่อยขับรถนะคะ มาที่พื้นที่โคกหนองนานะคะ ดูแลพื้นที่นะคะค่ะ ก็วันนี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ YouTube นะคะ หลายๆช่องนะคะค่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวไปตามพี่สาวก่อนนะคะ พูดถึงก็
หลอกนี่ผมเอาหลังใหม่เลยนะ
นี่นะคะ ก็
บอกช่างไว้ด้วยนะพี่เบสไอเบสนะ
นี่ช่างก็มาแล้วนะคะค่ะ
ช่างห้ามทำบ้านผมถลอกนะ
บ้านถลอก
ถ้าถลอกผมเอาหลังใหม่เลยนะ
แล้วก็เก็บของเนาะ
เดินใช่ ช่างบอกว่าเดี๋ยวขอดูบ้านข้างๆก่อนเป็นยังไง
ด้านหลังสีชมพูถลอกเหรอ ให้หลังสีชมพูถลอกเหรอ
นะ สีน้ำพุน้ำพุถลอกไม่เอาหลังใหม่ขอเป็นมันนี่
ถูกต้อง
น่ากลัว น่ากลัว
ก็ช่างก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวทางนี้ก็
ไม่เบ้เขาอยากสิล่ำแล้ว
ปะ
เดี๋ยวที่เขารอสามโมงอยู่มั้ง
ไปแล้วไปกันแอนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มนไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเหรือ
รอป้าไทยบ้านกับพี่
มาห่วงคลิปนะพอเป็นงาน
เขารอไปไม่เดี๋ยวเผื่อเขานั่งตรงนี้
สวัสดีครับผมนะ
ผมรู้ว่าจะมา
นี่ค่ะ
ไอ้ใช้ส่วนเตียงก็เขาต้องบอกต้อง
เตียงมาผมยังไม่
ครับตอนนี้
ถอดอะ
ก็ต้องถอดกระเตียงผมก็ต้อง
อีเบ้
ถอดเหรอ
ถอดเตียงผมยังไม่ได้ไปรื้อเลย
ก็จะย้าย
แล้วก็ถอดเป็น
มันไม่ได้ยากแต่มันยกขึ้นเลยไหมถอดแกนออกมันจบแล้ว
โอเคค่ะ
แล้วทำไมไม่ตัดไฟล่ะ
เอาตัดไปผมจะเชื่อมไวไฟไหนล่ะผมไม่มีไวไฟโหลด
ไฟอยู่เงื่อนเด็
โอ้ยก็บอกเว้ยขอรหัสนะครับไอ้ข่อยเคยเสื่อมบ่วะ
เคยเสื่อมแล้ว
เฮ้ยเครื่องไหม ไอ้เครื่องนั้นน่ะค่อย
เดี๋ยวคือว่าตัดไฟ
ป้าพี่ล้อมเรา
ยังเพิ่น
เดี๋ยวไปด้วยกัน
เจาะเพิ่นยังอยู่
แต่ตัดไฟเลยก็ต่อไฟเงื่อนข่อยก็ได้
มันตัดเลยไม่ได้ ตัดเลยก็ทะลุพูน
เออตัด ตรงๆมาละไม่ต้องตัดเลยก็ได้
ไกลเว้ยไม่ก็สูงพูนเลยสายไฟไปอีก
เตรียมตัดออกแล้วก็
แล้วก็ตัดไฟแล้วก็ไฟบ้านค่อยมาใช้ก็ได้
ย้ายออกนะคะ
เพราะว่า
ไปทำทุบ
แก ไอ้กำแพงปูนที่ใส่หนูปูนกับตัวบ้านแค่แถวเดียว
วันนี้นะคะก็ตั้งใจ มาช่วยพี่สาวนะคะเมื่อคืนก็มาเก็บแล้วนะคะ
รอป้าที่บ้าน เก็บหมอนใส่นั่นก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปรับ
ค่ะ
เฮ้ยไอ้จะลืม
ลูกพี่พี่อันไหนครับไฟครับ
5G ไง นี่ไง มันบริหารจีดีเนี่ย เอาถือกล่องไว้นะเออ
คุณใส่ห้อง
คุณ ถ่ายแต่เท้านะ
ฮะ
ถ่ายแต่เท้าก็มีคนดู
เหรอ
ของพี่
ฮะ ของพี่
เมื่อวานมาขโมยเอาคลิปคนเดียว
มันยังนั่นได้ไหมหรือว่าพี่ล้มหรือต้องเอาใส่
แล้วทำไมมืดดึ๊บล่ะ
มานี่ดิ
อ่ะ
ช่างจอผู้ใส่ ใส่จริงเลย
แล้วเสื้อเนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อยากถามความรู้สึกอีเบ้นะครับผม
อ่ะ
อืม
เป็นไงบ้างครับผม
อะไร
โอ้ย
อะไรจะรีบเก็บ
ให้ค่อยเหรอ
เป็นไงบ้างครับเมื่อไหร่
ป้านหันมาทางนี้ป้านหันมาทางนี้ อะไรอาชิต
อ่ะ
นะครับผม
อาชีพได้เปลี่ยนเสื้อแล้วตอนแรกเลยอะ
อย่าร้องตามนะ อย่าร้องตามนะชิด
ตอนแรกเอาเสื้อใส่
อย่าร้องตามนะคะ
ค่อยร้องอะดีใจแล้วไอ้นี้ไม่เอาต้นไม้ออกเหรอ
เอาออกแล้วค่อยมาเอาทีหลัง
โอ้ลากออกมานี่พังนะหักนะ ต้องตัดต้นไม้ออกต้องขุดต้นไม้ออกก่อนนะ
เออเนาะยกออก
มันต้องดึงออกมานะมันก็
ต้นไม้ก็หัก เดี๋ยวรอถามพี่ก่อน
ทับต้นไม้เอาต้นไม้ออกก่อนสิ
รอถามพี่ก่อน
ใช่เพราะว่าบ้านมันจะ
บ้านมัน
เล็กก็หักถ้าไม่ออกหัก
ถ้าไม่ออกหักนะ
เดี๋ยวให้พี่เขาออกให้ ชิด
ไปอีกหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ยเขามีพื้นที่แล้ววัน
จอดรถ
นึกว่าจะร้องตาม
เฮ้ยเสียดายเนาะ
เว้ยดีใจเขามีพื้นที่
ปอ
เสียดายเนาะฝั่งนี้จะต้องเอาแผ่นหนึ่งออกแผ่นหนึ่ง
ชิดเนี่ยเป็นคนแบบนี้นะ
นะ
สีเขียวออกแผ่นหนึ่ง มันมองเห็นรถเจ้า
อือฮึ
แมน
ออกแผ่นเดียวพ่อ
เดี๋ยวแกออก
เตรียมย้ายออกนะคะ
ใครอยู่มันไงอยู่มันเป็นสกูมันไม่ได้นั่น
นี่ค่ะ
เออเขามีคอนอยู่เด้คอนปอนหน้าลุงอ่ะ
เหลือแต่ผ้าห่มนะคะ
12 ปอนนี่แหละ
บอละ
ที่นอนนะคะยังไม่เก็บนะ
ทุบเลย
ส่วนด้านในก็เก็บแล้ว พี่รอนไม่เสื้อมาให้ค่อยเหรอ
มาจับนี่หน่อย
มา
มองอยู่มันอมเหรอ
เดี๋ยวเผื่อนี่เขาจะเข้าไปเตียง
อ่ะ จับกล้องให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ดีสูงใหญ่ดีด้วย ไปเขาไปนำของป้าที่บ้านไปยัง
เก่าไปได้ อยู่มันก็กว้าง
มาค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเสื้อเนี่ยไป
มา
เอาไปไว้เลยไม่ต้องเอามาให้พี่
โอเคค่ะ จ้ะนะคะไปกันค่ะนะคะนี่ไป
อ้าวแล้วกุญแจแล้วทีนี้จะไปยังไงเนาะ
ไทยบ้านก็มาแล้ว กุญแจไว้ไหนลืมหรือเปล่า
อะไรที่นอนอ่ะ
อ่ะมาขับนี่มา
อู้
ค่ะ
ปวดหัว
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะโน่นลุงมาแล้วค่ะ
คุณจะเอา